ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับครับช่องทางติดต่อในการซื้อประกัดนะครับก็ YouTube ช่อง A Betta Farm นะครับ ในรายการเปิดตู้วายขายปลากัดนะครับ Facebook A Betta Farm นะครับ ไลน์ at A Betta Farm นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นี้เข้า ไลน์ ได้เลยนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สอง แปด หก ครับ ยินดีต้อนรับครับ สอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพระกันต่อครับสวัสดีครับ เช้านี้อากาศดีมาก มีเสียงนกการ้องแล้วก็อากาศเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมพระเครื่องสามพิมพ์นะครับ ที่ผมได้สะสมไว้นะครับ เป็นพระเครื่องที่หาดูได้ยาก แล้วก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่ามีกี่พิมพ์กันแน่ แต่ตอนนี้เท่าที่ผมรวบรวมศึกษาเนี่ยก็พบสามพิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์จิ๋ว พระเครื่องที่ท่านกำลังจะได้ชมนะครับ เป็นพระเครื่องในชุดเบญจภาคีของเมืองกำแพงเพชรนะครับ นั่นคือพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ ท่านลองดูนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์เล็กครับ พิมพ์จิ๋วครับ เดี๋ยวผมจะลองหยิบทั้งสามพิมพ์ให้ได้ชมพร้อมๆกันนะครับ ชัดไหมครับเนี่ยนะครับ สามพิมพ์ที่เราจะได้ชมพร้อมกันนะครับ ครับ ถ้าเรา ดูหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับก็จะทำให้ตัดสินใจได้ง่ายนะครับว่า สิ่งที่เราพบเจอคืออะไร ตอนนี้เรามาเจาะลึกดูนะครับว่าพระแต่ละองค์มีเนื้อหาอย่างไร เชิญครับ ครับนี่เป็นพระเครื่องที่จะนำให้ท่าน มาชมในวันนี้เป็นพระชุดเบญจภาคี ซึ่งชุดนี้นี่ถือว่า เอ่อเป็นพระสุดยอดหายาก พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน วันนี้จะได้ชม ทั้งสามพิมพ์นะครับคือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์จิ๋ว ครับมาชมทีละองค์กันเลยนะครับ เราเริ่มจาก พระพิมพ์ใหญ่ นะครับ เป็นพระเครื่องศิลปะ สุโขทัยสกุลช่างกำแพงเพชร เนื้อพระเนี่ยนะครับจะละเอียดหนึบนุ่ม เนื้อพระกำแพงเม็ดขนุนจะ แกร่งนะครับค่อนข้างแกร่ง ถ้าวางไว้เฉยๆก็จะดูแห้งๆนะครับแห้งผาก แต่ถ้ามีการ จับสัมผัสก็จะมีความมันวาวขึ้นมา องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านหลังนี่เป็น ลักษณะสีผ่าน เนื้อในจะเขียวนะครับเขียว คราบเหลือง นะครับ นะครับ จะมีคราบกรุเกาะติดแน่นอยู่ ตามซอกลึกทั่วไปนะครับพุทธลักษณะ เป็นพระเครื่องปางลีลา ที่มีความอ่อนช้อยงดงาม มาก ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเครื่อง ปางลีลาที่สวยงามที่สุดในโลก ซึ่งก็ ผมเห็นด้วยนะครับว่าเป็นความจริง ตรงนี้เป็นลักษณะของ คราบน้ำว่านนะครับ เนี่ยนะ ดำๆ คราบกรุ เกาะติดแน่นอยู่ตามซอกลึก อ่อนช้อยงดงาม เนื้อพระ ค่อนข้าง แกร่ง ละเอียดนะครับ แกร่ง เป็นเนื้อพิเศษมากๆ องค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราลองลองชม พิมพ์เล็กดู ครับ นี่เป็นพระพิมพ์เล็กนะครับ ขนาดก็จะ เล็กกว่าพิมพ์ใหญ่ แต่พุทธลักษณะ ก็เหมือนกันนะครับ เป็นพระเครื่องปางลีลา ศิลปะสุโขทัยเช่นเดียวกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ขอบแม่พิมพ์เนี่ยนะครับ จะมีความ ชัดเจน นะครับ ชัดเจนเลย มีวงในนะครับ แล้วก็ ขอบวงนอก แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่ง นะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อหาก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันกับ พิมพ์ใหญ่ ก็คือละเอียดหนึกนุ่ม มีความแกร่งนะครับ เป็นเนื้อที่ ถูกคัดกรองมาอย่างดี มีคราบกรุเกาะติดแน่นตาม ซอกลึกทั่วไป เนี่ยนะครับ ด้านหลังอูม คล้ายเม็ดขนุน จึงเป็นชื่อ นะครับ ที่มาของการเรียกชื่อ ว่าเป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน องค์นี้เป็น พิมพ์เล็กนะครับ พุทธลักษณะก็งดงามเช่นเดียวกัน มาชมต่ออีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน พิมพ์จิ๋ว ภาพรวมองค์พระเนี่ยค่อนข้างที่จะหนามากนะครับ หนามาก ลักษณะเนื้อพระ ก็มีความหนึกนุ่มนะครับ เช่นเดียวกันกับ พระกรุของเมืองกำแพงเพชร เราจะเห็นพิมพ์พระ ตื้นๆนะครับ แต่ว่า แกะได้สวยงามลงตัว เป็นพระปางลีลากำลังเยื้องกายไป ข้างหน้า พุทธลักษณะ งดงามนะครับ ในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ ผม พบเห็นองค์เดียวนะครับ แล้วก็โชคดีนะครับ ได้มีโอกาส เป็นเจ้าของ ผมเคยเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ มีท่านผู้รู้ ได้ลงไว้นะครับ ลักษณะเป็นพระ พิมพ์เดียวกันเห็นอีกองค์หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้นะครับ เท่าที่ ผมได้เห็นเนี่ยก็มีอยู่สององค์นะครับ คือองค์นี้ ซึ่งเป็นของผมนะครับ แล้วก็ เป็นของอีก ผู้รู้อีกท่านหนึ่ง ลงไว้นะครับใน อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ลอง search ดูได้นะครับ อาจจะเจอนะครับ นี่ก็เป็น พระเครื่องที่เรียกว่า สุดยอดหายากแล้วก็พบเห็นได้น้อยนะครับ จนทำให้เรา ไม่แน่ใจว่าพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนเนี่ยมีกี่พิมพ์กันแน่ สำหรับ ผมนะครับในวันนี้ก็ พบแล้วนะครับสามพิมพ์ เพราะฉะนั้นก็จะ สรุปในเบื้องต้นนะครับว่าพระ กำแพงลีลาเม็ดขนุนเนี่ยมีทั้งหมด สามพิมพ์ ซึ่งก็คือ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก แล้วก็พิมพ์จิ๋ว ในวันนี้ก็มีโอกาสนำมาให้ท่านได้ชม ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ขอบคุณมากครับ
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่าน ได้พบพระแท้ และสะสมพระเครื่อง ได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่องหกมิติ หนังสือเล่มแรกของโลก ที่มีภาพพระ ทุกองค์ ครบทั้งหกมิติ ศึกษาเจาะลึก ได้ครบ ทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอด พระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด สิบเก้า Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด สิบเก้า Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือ ต่างๆนะครับ โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่าย ในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ